แค่ไม่มีโครงไม่พอหรอก นี่สิ เปรี้ยว ลึกสะใจยิ่งขึ้น ใหม่ Surprise Spicy จากวาโก้ กระชับสบาย ลึกถึงใจ แม้ไม่มีโครง แค่ไม่มีโครงไม่พอหรอก นี่สิ เปรี้ยว ลึกสะใจยิ่งขึ้น ใหม่ Surprise Spicy จากวาโก้ กระชับสบาย ลึกถึงใจ แม้ไม่มีโครง แค่ไม่มีโครงไม่พอหรอก นี่สิ เปรี้ยว ลึกสะใจยิ่งขึ้น ใหม่ Surprise Spicy จากวาโก้ กระชับสบาย ลึกถึงใจ แม้ไม่มีโครง